สมเด็จพระระฆังองค์นี้ก็เป็นสมเด็จพระระฆังที่หายไปนาน
อ๋อ
สามสิบปี อะไรที่มันเป็นเมืองไทยมากๆอ่ะอันนั้นน่ะทั่วโลกเขาทำเหมือนเราไม่ได้
อืม อ๋อ
และอันเนี้ยพระเครื่องที่ไทยมากการทำหนังไทยเนี่ยผมคิดว่ามันต้อง มันต้องเป็นอะไรที่ประเทศเราทำได้ประเทศเดียว
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองนะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีไปจนถึงตีสาม สามสิบสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at swk ครับ dot a m u l e t ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับโคตรเซียน อี พี นี้ครับต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยพี่ออสนะเราได้รับเกียรติจากเรียกว่าศิลปิน
ครับ
มากความสามารถ
ครับ
จะจำกัดความเขาเป็นศิลปินหรือจะจำกัดความเขาเป็นดารา
ครับผม
หรือจะจำกัดความเขาเป็นเรียกว่ามีหลายบริบทที่เขาทำได้คนคนนี้เก่งมากๆเดี๋ยวไปดูว่า
อ่ะ ครับผม
อี พี นี้ท่านนี้คือใคร
ครับผม
อ่าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีพี่ออสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะ
สวัสดีครับผมเป้อารักษ์นะครับผมก็ตอนนี้ก็มาทำกำกับหนังเรื่อง The Stone ครับ
ครับ
ก็เลยได้เข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับพี่ต้นสุวรรณกรครับ
ครับวันนี้ทางเราเองก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ให้ให้เกียรติรายการของเรานะฮะ
สบายฮะ
วันนี้ก็เป็นรายการโคตรเซียนครับหัวรายการโคตรเซียนในความหมายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเซียนพระอย่างเดียวในความหมายคือเป็นคนที่เก่งในทุกสรรพวิชาความรู้มีความเป็นเซียนในแต่ละสายวันนี้ต้องเรียกพี่เป้ว่าอะไรดีครับผมต้องเรียกผู้กำกับผมต้องเรียกศิลปินผมต้องเรียกพระเอกผมต้องเรียกนักร้องผมต้องเรียกอะไรดีครับพี่
เรียกเป้แล้วกันครับ เรียกเป้แล้วกันเรียกลูกศิษย์ก็ได้
โอ้โหมิก้าครับมิก้าครับก็ต้องบอกว่าในบทบาทใหม่
ครับ
ก็คือเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องแรกครับ
โอ้โหต้อง
แล้วก็เป็นเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับพระเครื่องครับ
น่าสนใจมากๆนะฮะเรื่องนี้ก็คือเรื่อง
ครับ
The Stone นะ
The Stone พระแท้คนเกย์ครับผม
พระกูกูไม่ให้พระแท้คนเก๊
อ่า
มีที่มาของชื่อนี้ไหมฮะ
อ่ะเล่าเลยแล้วกันนะครับเล่าเกี่ยวกับ The Stone เลยนะครับก็ตอนแรกที่ผมรู้จักพระ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ก็สงสัยว่าทำไมวงการพระต้องน่ากลัวครับ
อ๋อ
ทั้งที่เราเล่นของศรัทธาของศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
เออ
แล้วทำไมต้องมีการหลอกทำไมต้องมีของเก๊
อืม
รู้สึกว่าเพชรทองยังไม่เก๊เท่านี้เลย ก็เลยแบบเลยเริ่มเริ่มสนใจเข้าไปครับว่าทำไมแล้วก็คิดคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะทำหนังเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ่า
แล้วคราวนี้ก็เริ่มศึกษาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็เจอ เราก็เริ่มเขียนพล็อตก่อนแต่เขียนพล็อตโดยที่ยังไม่รู้เรื่องพระนะ
ครับ โอ้
เขียนพล็อตก่อนประมาณปีหนึ่งฮะว่าแบบเอ้ยเริ่มต้นมาสมมุติว่าเรารู้จักสมเด็จวัดระฆังสมมุติว่าสมเด็จวัดระฆังองค์เนี้ยไม่มีใครดูแท้ดูเก๊ได้จะต้องถามใครก็ต้องไปถามเซียนอ่าแล้วเสร็จแล้วก็คราวนี้พอดูว่ามีโอกาสแท้เซียนก็เริ่มลุมตะครุบกันโดยเราสร้าง
ครับ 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 อ๋อ
story ให้กับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังที่หายไปนาน
อ๋อ
สามสิบปีแต่เคยมีประสบการณ์ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่รู้จักกันทั่วประเทศแต่ว่า
อ๋อ ครับ
หาไม่เจอแล้ว
อ๋อ
และอยู่ดีก็โผล่มาในตลาด
ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นเขียนไอเดียก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เริ่ม
อ๋อ
research เรื่องพระคนแรกที่ไป research เลยที่เป็นเซียนดังในปัจจุบันก็คือคุณเอ็มหัตถเทพ
อ๋อใช่เห็นช่วงนึงมีมีถ่าย
อ่ะ
ออกทางคอนเทนต์ของทางทางพี่เอ็มอยู่
ใช่ครับ
เซียนคนแรกในวงการที่รู้จักเลยป่ะฮะ
เออคนแรกจริงๆคือคุณวุฒิแฟนคุณสายป่านครับ
อ๋อ
อ่าแต่เขาไม่ถึงกับเซียนแบบว่าโด่งดังใช้ชีวิตเป็นเซียนแต่เขาชอบเล่นพระ
ครับ อ๋อชอบเล่นมั้ง
คนแรกที่ผมก็ไปศึกษาความเป็นไปได้ของบทเนี่ยกับเขาก่อนเลยเมื่อสี่สี่ปีกว่าที่แล้ว
ครับ อ่า โหนี่เตรียมระยะมาสี่ปีกว่าแล้ว
เริ่มเขียนหนังสือตัวแรกเกินห้าปีครับ
โอ้โห
แผ่นแรกที่เขียนนะฮะที่มันยาวสี่ห้าหน้าเนี่ยเขียนมาเกินห้าปีแล้วครับ
อ๋อ ครับ อ่าครับ
แล้วแต่ว่าเริ่มรู้จักเอ็มจริงๆกับสามปีครึ่งครับ
อ๋อครับ
ครับก็เข้าไปทำความรู้จักเอ็มผ่านทางคุณพุทธิพงษ์นาคทองพุ่มกับโฟคิงเขาเป็นเพื่อนเรียนราชสิทธิ์ด้วยกัน
อ๋อ อ๋อพี่เอ็มเด็กราชสิทธิ์เหรอ
เอ็มนี่สมัยก่อนเด็กช่างครับ
เอาเหรอ
แต่ เขาพยายามจะลบความทรงจำตรงนั้นออกไปเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบ วิธีการตีกันคุณเอ็มคุณเม้งนี่เขาเป็นเพื่อนราชสิทธิ์ด้วยกันแล้วก็แล้วก็ไปเจอเอ็มเสร็จแล้วก็เริ่มคราวนี้เริ่มเข้าถึงว่าวงการปัจจุบันเป็นยังไง
อ๋ อ ครับ อืม
เราก็เริ่มเติมข้อมูลไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็พอเริ่มจะเข้าพันทิปเพราะว่าเอ็มอยู่นอกพันทิปเนี่ย
อ่าครับ
ไปเจอพี่นัทแฟนพันธุ์แท้
อ่าโอ้โห
อ่าแล้วที่เราเจอกันหน้าร้านพี่นัท
อ๋อใช่ที่วันนั้นเราเจอกันครับครับ
ก็ผมไปหาพี่นัทบ่อยมากจนพันทิปกลายเป็นบ้านไปแล้ว
ครับครับครับ
ก็เลยแบบ
<laughs> ผมก็จะเจอพี่พี่เอ็มหน้าเออเจอเจอพี่เป้หน้าหน้าร้านที่ไหน
ใช่ครับแล้วก็พี่นัทก็พาไปเจอเซียนอีกหลายคนไปเจอพี่ต้นไปเจอพี่
อะไร ใช่ใช่ กว้างขวางกว้างขวาง
ใช่เจอพี่บอยเจอพี่ต้นสุวรรณกรอีกรอบหนึ่งต้นท่าพระจันทร์ด้วย
ครับครับ ครับครับ
ครับแล้วก็บทก็เสร็จแล้วก็ไปส่งค่ายหนังครับ
โอ้
ค่ายหนังจังก้าคาเมนไลน์
ครับ
ก็คือเป็นค่ายหนังของรุ่นพี่ผมซึ่งถ้าจะถามจริงๆแล้วเขาเป็นคนแจ้งเกิดผม
อืม
เพราะว่าเขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Body ศพสิบเก้า
โอ
ขา
้
ทำให้แจ้งเกิดเลย
ขาแรกที่ก้าวเข้าวงการเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับ
โอ้
และขานี้พอผมเป็นผู้กำกับครั้งแรกเขาเป็นโปรดิวเซอร์ให้
โอ้เป็นโปรดิว
เขาคือพี่ก๊อฟปวีณภูริจิตปัญญาครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็ทำงานร่วมกับพี่หนุ่ม สุรวุฒิซึ่งเป็นพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนตัดต่อภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Body ศพสิบเก้าด้วย
อ๋อ
ก็คือเหมือน reunion กัน
ก็เรียกว่า reunion ทีมงานที่คุ้นเคยเลย
ใช่ครับก็ได้ทำ
โอ้งั้นทำงานง่ายเลยถ้างั้นอ่า
แล้วก็ในเรื่องก็จะมีเรื่องของ เราก็เอาเซียนพระ
ครับ
จริงๆเข้ามาด้วยครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับฉายสามเมษาครับเนี่ยจบแล้วเนี่ยจบเนี่ย ไม่ถามเลยเลยขายตลอด
ก็คือหนังเรื่องเนี้ย
ครับ
ฉายวันแรก on air วันที่
สามเมษายนสองห้าหกแปด
เมษาอ่า โอเคแล้วทีนี้ถามย้อนกลับมาที่ story เรื่องนิดนึงฮะ
ครับ
ในเมื่ออันเนี้ยเป็นหนังเรื่องแรก
ครับ
ทำไมถึงสตาร์ทใน story ที่เกี่ยวกับพระเครื่อง
อืมความจริงแล้วผมอ่ะ ผมเป็นนักแสดงที่ดันชอบดูหนังมากๆเลยครับ
อืม
ผมรู้สึกว่ามหรสพอย่างอื่นมันไม่ได้ใจผมเท่าภาพยนตร์เลยครับ
อืม
เอออาจจะมีคอนเสิร์ตกับภาพยนตร์ซึ่งคอนเสิร์ตผมก็ทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมแต่ว่าภาพยนตร์นี่มันเป็นมหรสพที่ผมชอบมากรู้สึกว่ามันบันเทิงเราในระยะเวลาสั้นๆแต่มีความสุขมากๆเลย
ภาพยนตร์กับเพลง
เออ แน่นอนครับมันทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่าง
คือแต่แต่คอนเสิร์ตมันก็ต้องใช้พลังงานมากกว่า
อ่าโอเคครับ
มันก็ต้องเหนื่อยมันก็ต้องจอยมันเป็นแบบ
ครับ
live act ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างละครเวทีหรือแม้แต่ละครทีวีเนี่ยมันไม่ได้ผมเท่าภาพยนตร์
ครับ อ่า
เออผมก็เลยแบบรู้สึกว่าการเข้าโรงหนังกินป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นเรื่องสนุกสนาน
อ๋อ
อ่าแล้วก็เลยเริ่ม
อืม
เริ่มทำเริ่มทำปุ๊บแล้วผมก็เขียนหนังเขียนหนังอยู่หลายเรื่องครับที่เป็น
อ๋อจริงๆมี story หนังอยู่หลายเรื่อง
ใช่ครับมันมีเรื่องที่ส่วนตัวกว่านั้นมันมีเรื่องที่เราเข้าใจมันมากกว่านั้น
อ่า ครับ
แต่ว่าเรื่องพระเครื่องเนี่ยมันต้องทำเพราะว่ามันดันไม่มีใครเคยทำมาก่อน
อ๋อ
ในในเมืองไทยครับแล้วการทำหนังไทยเนี่ยผมคิดว่ามันต้อง มันต้องเป็นอะไรที่ประเทศเราทำได้ประเทศเดียว
อืม
ว่าเราจะเอางบไปสู้กับหนังฮอลลีวูด
อืม
หนังหนังฮอลลีวูดเรื่องนึงนะ เขาทำหนังเราได้สามสิบเรื่อง
โอ้ใช่
<laughs> สามสิบสี่สิบเรื่องนะ
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็น story ที่มันไทยแลนด์มากๆอ่าแล้วก็พระ
อ๋อ story ที่เป็นไทยแลนด์
ใช่ครับแล้วก็อย่างคุณพุทธิพงษ์ทำโฟคิงทำวัยหนุ่มอะไรที่มันเป็นเมืองไทยมากๆอ่ะอันนั้นอ่ะ
ครับ อืม
ทั่วโลกเขาทำเหมือนเราไม่ได้
อ๋อ
และอันเนี้ยพระเครื่องนี่ไทยมาก
คือเรื่องมัน unique เฉพาะ
ใช่
เฉพาะเฉพาะพื้นที่เลยเฉพาะประเทศไทยเลย
ประเทศไทยแล้วก็ได้รับความนิยมไปสู่ชาวพุทธในรอบๆบ้านเรา
อ่า ใช่ใช่ใช่
หลายที่นะ
ใช่
ต้องรู้อยู่แล้วอย่างที่วันทิพย์ก็มีคนคนจีนมาเปิด
จริงครับจริง ใช่ ชาวจีนฮ่องกงสิงคโปร์
มาเล
ไต้หวันมาเลโอ้โหพวกนี้เล่นนี่ทุนหนักนะ
เล่นหนักนะบางคนมาสร้างพระเปิดศูนย์พระกันเลยนะ
ทุนหนักด้วยเล่นหนักด้วย ใช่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 
อ่าฮะ ก็เลยส่งเรื่องนี้ไปก่อนเรื่องแรกเพราะคิดว่าถ้าเราไม่รีบทำเนี่ย มันจะโดนแย่ง
อ๋อ
จะโดนแซงเหลือมีคนทำก่อน
โอ้
ก็เลยมีความรีบกันในการสร้างอันนี้ขึ้นมาครับ
เข้าใจง่ายด้วยเนาะเพราะว่าพระเครื่องอยู่กับบริบทคนไทยอย่างเมื่อกี้ที่ที่พี่เป้บอกว่าไม่มีคนยังไม่มีคนทำหนังเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์เกี่ยวเรื่องของพระเครื่องด้วย
อืม ใช่ครับ ไม่มี
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พูดเป็นเรื่องราวที่พูดกันอยู่ทุกวันซะด้วยซ้ำ
ใช่ฮะ
พูดกันในเรื่องของพระเครื่องพูดกันในเรื่องของบริบทของเซียน
อ่า
พูดในเรื่องของบริบทการขายคือคือหนังถ่ายทอดมิติพวกนี้หมดเลยไหมฮะ
พยพยายามจะให้ได้มากที่สุด
อ่า
คือพอมันเป็นภาพยนตร์แล้วอะไอ้เรื่องเรื่องลึกที่เราคุยกันศัพท์ภาษาที่เราในขณะที่เราอยู่กันสามผมอยู่มานานประมาณนึงเนี่ย
ครับ <laughs> ครับครับ ครับ เออ
ผมเริ่มคุยรู้เรื่องแล้ว
อ่าจะมีศัพท์เฉพาะ
อ่าแต่ อ่าแต่ว่าคนดูอาจจะไม่รู้เรื่อง
เออ อาจจะงงๆหน่อย
ก็เลยต้องแบบ balance เรื่องนั้นครับ
เออ
ตอนถ่ายเราก็ถ่ายแบบว่าเขียนบทแล้วก็เขียนบทมาเต็ม
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆตัดออกไปจนเหลือความสนุกของมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะให้แค่เซียนพระดู
ครับ ครับ เออ
เราอยากให้ประชาชนทุกคนที่ชอบชื่นชอบภาพยนตร์ที่เดินเข้าโรงอ่ะ
ครับ
เข้าไปดูแล้วก็เซียนพระที่ไม่เคยเข้าโรงอ่ะอยากให้เข้าไปดูด้วย
โอ้ซึ่งจริงๆกระแสคนในวงการพระพูดกันเยอะมาก
อ่า
เรื่องนี้นี่ต้องบอกว่าตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างผมสองคนก็คุยกันเลยนะ
เมื่ออย่างเมื่อวานเนี่ย
อืม
พี่บอยยังไปพูดถึงนะในในในไม่ไม่ทางทางเมื่อวานพี่บอยไปแข่งบอล
อ่า พี่บอย
อ่า
อ่าไปบอลไปแข่งบอลแล้วก็กรรมการพูดถึงเรื่องถ่ายหนังด้วยนะครับ
จันครับ ครับ
เฮ้ย
ครับ
แต่พี่บอยเนี่ยพูดในเรื่องของไลฟ์สดด้วยนะครับเขาบอก
ครับ
เออ
เขาเขินมากเลยที่เขาไปเล่นหนังเขาดีนะพี่บอยเนี่ยพูดในไลฟ์สดวันอาทิตย์ที่เขาเขาเขาเปิดให้นะฮะ
เออ อ่าครับครับ
ครับ
พูดถึงหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
คือเซียนพระหลายๆคนเนี่ยเขามาเป็นเกียรติครับแต่ว่าตอนนั้นชวนมันมันเต็ม
ครับ
สล็อตมันเต็มหมายถึงว่าแบบเราไม่สามารถเอาทุกคนมาได้
ครับ เข้าใจครับ
ครับแล้วก็อย่างพี่บอยเนี่ยก็เป็นเกียรติมากๆที่ให้มาเพราะว่าถามว่าจริงๆแล้วเขาก็คือเซียนรุ่นใหม่อันดับหนึ่งนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เขาคืออันดับหนึ่งนะ
เขาคือเบอร์หนึ่งของ
ไอดอล
แล้ววันนี้คือวงการพระเครื่องอ่ะเป็นไอดอลแล้วกัน
อ่าไอดอลใช่ครับก็คือแบบว่า
ใช่
ขายจริง
ใช่
ซื้อจริงรวยจริง
ใช้เขาโอ้โหนี่โอ้โหใช่เลยแล้วเขามีความรู้จริงๆสำคัญที่สุดคือเป็นคนที่มีความรู้จริงๆพี่บอยท่าพระจันทร์นี่ถือว่าเป็นบุคคลที่ที่มีความรู้เรื่องการคือต้องบอกงี้ก่อนวงการพระเครื่องครับอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย
ครับ เก่งจริง อืม
หลักๆแล้วมันจะมีเรื่องของการการขาย
อืม
การซื้อ
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยไปในฟังก์ชันอื่นๆคนที่ทำการขายได้เหมือนเซลล์อะทุกคนก็ขายได้
ครับ
แต่ว่าคนที่จะซื้อได้แล้วดูจบแล้วผิดชอบตัวเองได้จริงๆอะมันมีตัวจริงอยู่ไม่เยอะ
อ่า
เออซึ่งอันเนี้ยในการที่ออกไปซื้อต้นน้ำพวกนี้มันต้นน้ำก็คือซื้อกับชาวบ้านซื้อข้างนอก
อ่าอ่า
พวกนี้มันไม่มีประกันมันประกันไม่ได้อยู่แล้วคือถ้าเจ็บถ้าโดนนี่คือคือเลือดอย่างเดียว
ใช่
เออแต่ถ้าเราซื้อขายกันในตลาดทั่วไปซื้อเซียนซื้ออะไรมันประกันออโต้อยู่แล้วมันไม่มีอะไรพวกนี้ก็ถือว่า
ครับ
basic แต่คนที่ออกไปสามารถไปทำตรงจุดนี้ได้เนี่ยคือคือต้นน้ำของวงการพระเครื่อง
อืม
ทีนี้ถามย้อนกลับมานิดนึงครับพี่เป้
ครับ
เห็นว่ามีเซียนพระเข้าไปร่วมอยู่ใน
หนังด้วย
หนังเรื่องนี้
ครับ
หลายท่านเลย
หลายท่านเลยครับ
ครับพอจะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราแค่บอกมาสั้นๆก็คือจะมีอ่าแค่เอ็มกับบอยที่อยู่ในหนังใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าความจริงแล้วมีอีกหลายท่านครับบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไงผมจะปล่อยไอ trailer อยู่
โอ้ครับ
คนที่ถามมาบ่อยๆนะครับ
ครับ
คุณเอกกำแพงมาครับ
โอ้ โหนี่ดาว TikTok เลย
ดาว TikTok นะครับน้องคุณเมืองนนท์
ดาว TikTok เลย
น้องคุณเมืองนนท์เซียนเด็ก
เอา อ๋อน้องอ่าที่เล่นนะอ๋อเนี่ยนะโอ้นี่น้องก็ดังใน TikTok ครับ
ไดอาน่าอลิส มาโผล่แน่นอนครับมีใครอีกแล้วก็ ร้านของเซ้งพาราไดซ์ในเรื่องเล่นโดยคุณจ่ายไฮโซสมิธนะครับความจริงแล้วคนที่เดินพันทิปรู้อยู่แล้วแหละมันคือร้านของพี่ต้นท่าประจัน
ครับ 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 เออ
เพราะฉะนั้นพี่ต้นท่าประจันก็ต้องมาออกครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลูกพี่ผมคุณนัทแฟนพันธุ์แท้ครับ
โอ
ก็ต้อ้งมาโผล่ครับ
ยหายห่วงอยู่นี้จัดคนนี้
รวมถึง ลูกสาวป๋านะครับ
เออ
อ้อนะครับ
อ๋อพี่ออยด้วย
พี่อ้อคำพันธ์โผล่มาด้วยครับ
โอ้
ก็นี่ก็ ประมาณนี้นะครับที่ผมนึกออกคือมันมันสล็อตของมันเราอยากให้คนที่มาคือได้เห็นเต็มๆแล้วก็ไม่โดนตัดออก
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้ ทำให้มันมาได้น้อยหน่อย
อ่าครับ
ตอนแรกอ่ะมีรูปพี่ต้นด้วย
เอา
ในหนัง
เออ
แต่ตอนเนี้ยมันหายไปครับขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
แล้วทีนี้ครับในเรื่องส่วนของนักแสดงนำนะครับ
ครับ
อ่าให้แนะนำนักแสดงนำในเรื่องสักนิดหนึ่งฮะว่า
ก็ เราได้คนแรกนะครับเซียนพระ ประจำรุ่นใหม่
ครับ
เราได้ตัวแบบอย่างมาจากเซียนรุ่นใหม่หลายๆคน
อ่า
มารวมกันเป็นเซ้งพาราไดซ์ซึ่งรับบทโดยใจใจทศมิตร
เอาเซ็ อ่า
ซึ่งเซ้งพาราไดซ์เนี่ยก็เป็นชื่อของคุณพ่อจ่ายจริงๆอ่าแล้วไปไปมาเนี่ยพอเราปล่อยออกมานี่เป็นแบบว่า
อ๋อ
detail เบื้องลึกนะฮะ
ครับ
พอเราปล่อยภาพเซ้งพาราไดซ์ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนในวงการพระที่บอยยังถามผมเลยว่าเซ้งพาราไดซ์นี่มันใครนะ ผมเคยได้ยิน
อ๋อเคยได้ยิน
คุณพ่อจ่ายเป็นเซียนพระตัวจริงอยู่ปัตตานี
เอาเดี๋ยวนะอ๋อนี่จริงเหรอ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ๋อพ่อคุณ
คนพ่อของจ่าย
พ่อพี่จ๋ายเป็นเซียนพระ
อ๋อ
คือเซ้งพาราไดซ์ตัวจริง
เอาเหรอ
แล้วเอาชื่อมาปรากฏว่าในวงการเขารู้ว่าคนนี้เก็บสายใต้เก็บปู่ทวดเก็บจตุคาม
อ๋อ
อ่าเขาก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะสรุปว่ามันอะไรวะเนี่ยมัน multiverse หรืออะไรครับ
เออแต่มัน multiverse ชื่อแต่ชื่อคุ้นจริงๆใช่ไหมอะไรอ๋อเป็นชื่อคุณพ่อจริงๆด้วยอ๋อ
อ่า พ่อจ่ายจริงๆแล้วพอ พอจ่ายลงลงว่าแบบเออเนี่ยผมเล่นเป็นเซ้งพาราไดซ์พ่อเขาก็ไปแชร์แล้วคนก็เข้ามาคอมเมนต์เต็มเลยว่านี่เซ้งพาราไดซ์ตัวจริงไปแล้วก็ ผมเคยดูคอลเลกชันพ่อจ่ายก็เจ๋งมากครับ
ครับ เหรอ
ของพ่อจ่ายก็เจ๋งมากแล้วก็
โอ้โห ไว้วันไหนต้องขอไปส่องเจาะกรุหน่อยอย่างนี้
เจาะกูเซ้งพาราไดซ์ครับผมเชื่อว่าเขาไม่ออก แต่ว่าจ่ายอาจจะมาออก เราจ่ายดู
โอ้โห
ก็กลายเป็นหลังจากที่รับบทนี้จ่ายเขาก็เริ่มแบบว่า
อินไหม
อินครับ
อินกับเรื่องพระเครื่องมากขึ้น
เขาเริ่มเก็บพระจริงๆครับ
อ่าก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เขาชอบอยู่แล้วเขาเป็นคน
อ่า
ป่าชอบการขายของเหมือนกับเขาชอบเก็บเสื้อเสื้อซึ่ง
อ่ามีความสนใจอยู่แล้ว
ผมมาเห็น casting จ่ายมาจากตอนที่เห็นมันไลฟ์เสื้อยืดครับ ไลฟ์ขายเสื้อยืดแล้วผมว่าไอ้นี่ถ้ามันไลฟ์ขายผ้าไม่หนุกแน่
โอ้มันแน่นอน
ซึ่งหลังก็จะซีนไลฟ์ขายอะไร
ครับ ครับ อ๋อมีซีไลท์ด้วย
มีซีนไลฟ์
โอ้ทันยุคมากนะ
ไงนะทำไม
เออ
เป็นเรื่องแบบว่ามันเป็นเรื่องตรงกลางตรงนี้มันยุคแบบ ยุควงการพระตรงนี้มันเป็นยุคกลางเก่ากลางใหม่ประมาณนึงนะ
ครับครับ
เซียนรุ่นเก่าที่แบบ original ก็ยังมีอยู่แล้วก็
ครับ
ครับ
มีชื่อเสียงโด่งดังมีลูกค้าประจำเซียนรุ่นใหม่ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็มากมาย
ครับ ครับ อื
ประมาณนี้ครับ
ม ซึ่งซึ่งเซ้งพาราไดซ์ก็เป็นแกนในการดำเนินเรื่องเลย
ในในตัวแรกที่ผมคิดเลยครับว่าว่าจะต้องเอาคนนี้มาเล่นต่อไปคนที่ผมล็อกไว้ตั้งแต่แรกก็คือคุณฮิวโก้ครับ
อ่า อ๋อ อ๋อคุณฮิวโก้ครับโอ
ชอบของเก่า
้
เออคือเป็นเพื่อนผม
โอ้ครับ
โอ้พี่ฮิวโก้
ที่เป็นลูกพี่ด้วยเป็นอาจารย์ด้วยเป็นเพื่อนด้วยแล้วผมรู้สึกว่าผมเขียนหนังผมอยากเอาเขามาเล่นแล้วก็มันตรงกับ
ครับ ครับ
character ทั้งหมดครับเป็นตัวละครลึกลับที่อ่าถ้า คนในวงการพระปกติเขาก็จะเข้าตามตอกออกตามประตูจะมีวิธีการของมันและถ้าคนทั้งหมดในในตัว cast เนี่ยเป็นคนปกติแต่มันมีตัวหนึ่งอะที่มันไม่ปกติ
ครับ
มันทำให้เรื่องราวมันสามารถทะลุไปสู่ในจุดที่มันไม่ปกติมากกว่าปกติได้มากกว่าในโลกปัจจุบันนะ
โอ้ อ๋อ
คือเรา base ทุกอย่างมัน
ครับ
ในความ real
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันมี
ตัว secret เลย
อ่ามันตัวซิ
อ่าตัว secret เลย
ฮิวโก้มาเล่น
อ๋อพี่ฮิวโก้มารับบท
ใช่ครับ
แล้วชื่อใน
ในหนังใช่ไหม
หนังนี้เปิดได้ไหม
ผมว่าเอามาจากเพื่อนครับชื่อวิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์อ๋อ
ผมซึ่งเป็นแบบนักบูครับ
อ๋อเป็นนักบู
เพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เลย
ครับ
รู้สึกว่าชื่อนี้มันมีพลังดี
อืม
ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรพิเศษกับชื่อนี้ครับ
<laughs>
ต่อมาครับ
ครับ
อีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ก็คือ อาตู่นพพล
โอ้ย
โอ้
เอ่ออาตู่นพพลมาเล่น
จริงๆไล่ชื่อมาแต่ละคน character เขาไม่ต้องเขาเขาดูมีความเป็น มีความเป็นพระมีความเป็น unique ทุกคนเลยนะ
เออ อาตู่นพพลนี่มาเล่นเป็นเหมือนตัวแทนของเซียนรุ่นเก่า
อ๋อโอ้โหได้เลยอ่ะ
เออได้เลยนะแล้วเอ่อก็คือมาแทน
โอ้ทรงได้เลยอืม
มาแทนยุคแบบว่าที่เป็นรุ่นใหญ่ในวงการ
อ่า
บารมี
ครับ
แบบว่ามีคนห้อมล้อมเต็มไปหมดมาทีนี้ไม่เคยมาคนเดียวอ่ะมันเดินตามกันมาเต็มเลย
อ๋อ โอ้โห
ก็ได้
ต้องมีบอดี้การ์ด
มาเล่นครับใช่แล้วก็
โอ้ ย
ก็เราเหมือนกับว่าในโลกจริงเนี่ยมีสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับ
ครับผม
โลกปลอมของเราก็มีสมาคมพระพระเครื่องประเทศไทย
อ๋อ
ใหม่ขึ้นมา
แล้ว
อ่า
ตู่นี่เป็น
เป็นหัวหน้า
นายกด้วยไหมโอ้โหโอเค
ยก ในหนังเราก็ตัดตัดเรื่องความแคบเคลือบแคลงว่าเฮ้ยอันเนี้ย
อืม
เอาป่ายับมาเล่นหรือเปล่า เราเปล่าครับจะเอาตู่มาถ่ายคู่ป่ายับแล้วอยู่ในหนังเลย เออไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวกัน
โอ้โห
เออ ไม่ใช่ป่ายับไม่ใช่ป่าต้อยเนี่ยคือปั๊ม
multiverse
สร้างมาอยู่
เป็นโลกคู่ขนานเออโอ้โหนี่แค่ฟังมาเท่านี้ก็
นี่ครับ ต้องไปดูครับ
เรียกว่าแค่จั่วขึ้นมาเนี่ยด้วยรายชื่อดารานักแสดงเนี่ยมากความสามารถทุกท่านนะฮะ
ครับผม
ไม่ว่าเป็นคุณตู่
อ่าคุณจ๋ายคุณโก้
นะครับ นะครับอ่าครับ
เหลือตัวหลักอีกสองคนครับ
ยังมีตัวหลักสองตัวโอ้โหนี่ฮะ
ใช่ครับ อ่าคนต่อมาเป็นเซียนผู้หญิงครับ
โอ้เซียนผู้หญิง
ซึ่ง
มีเซียนผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงด้วยซึ่งตอนแรกที่ผมเขียนเนี่ยเออไดอาน่าลิสยังไม่เกิด
อ๋อ
ตอนนี้ผมอ่ะ
ยังไม่เกิดวันนั้นอ๋อเพราะมันย้อนกลับไปสี่ปีแล้วใช่ใช่เขาเขาเพิ่งจะมาเล่นสักสักปีกว่านี่เองอืมอืม
ยัง แล้ว ใช่ไดอาน่าลิสยังไม่มาอ่าแล้วผมก็ หาเซียนผู้หญิงในวงการเนี่ยผมเจอจริงๆอยู่แค่สองคน
ครับ
ที่แบบว่ามีมีมีหน้ามีตาขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาเป็นแกนได้อ่า
อ่าคนแรกคือคุณดาดีเอ็ม
อ๋อสายตรงหูโต๊ะ
อ่าผมก็ไปหาแกก็ได้ไปคุยเรื่องไปถ่ายรายการเกี่ยวกับดาก็เลยอ๋อเข้าใจ
เออ ครับ ครับ
ลักษณะครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งแต่ผมไม่เคยคุยนะเป็นแฟนหมอกิจ
ครับ อ๋อสายปู่ทิม
นอก
อ่าผมก็
ปู่ต้นล่อ
ก็ search หาแล้วก็ได้เห็นลักษณะผมก็เลยเขียนตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ว่าพอปีกว่าที่ผ่านมา อยู่ดีๆก็มีเด็กคนนี้สวยน่ารักขึ้นมาเลย
ใช่
มาไลฟ์แล้วมันตรงวัยกับกับตัวละครที่ผม
ตรงรุ่นเลย
คือเซียนหมวย
อ่า
อ่าก็เลยเราก็เลยเอาไดอาน่าอลิสเป็นต้นแบบเรื่องของ look ไม่ใช่ว่าเรื่องนิสัยนะนิสัยอาจจะไม่เหมือนแต่ว่า
อ๋อ ครับ
look ของวิธีการ
ครับ
เวลาเขาเดินเข้าไปหยิบพระผู้ชายมาส่องเข้าตาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเออ
แบบโอ้โหผู้ชายก็แบบเออ
<laughs> สตันไปแล้ว
เออนั้นเป็นครับ
เหมือนโดนฉีดยาชา
เราก็ได้เอาลักษณะตรงนี้เข้ามา
<laughs> อ๋อ
เข้ามาแล้วก็
ครับ
ให้เขามาเวิร์กช็อป
อ่า
ตัวนักแสดงผู้หญิงด้วยแต่ว่าตัวนักแสดงผู้หญิงเนี่ยหายาก
ครับ ครับ
แล้ว casting เยอะมากครับ
ครับ
ครับ
จนสุดท้ายมาได้น้อง อาร์ ไอ โฟร์ อี
อืม
ไอ โฟร์ อี ก็จะเป็นสาวใสๆแบบว่าเต้นๆอะไรเงี้ยใช่ไหมดูเรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อโฟอีฟน้องอา
คราวนี้เรียกมาเอามาเล่นเป็นแบบหัวจ่ายเลย
ครับเป็นหัวจ่ายเลย
หัวใจ
เขาเป็นสาวหัวจ่ายเลยแบบ
อ๋อเป็นหัวจ่ายเลยอ๋อสายหัวจ่ายเลยเออ
ว่าเซนผู้หญิงในวงการพระเครื่องปกติต้องสงบเสงี่ยม
ครับ
เรียกว่าเปลี่ยนลุคเลยนะ
เปลี่ยนลุคเลยครับคราวนี้มามาถึงแบบซ่าเลย
โอ้ ซ่าเลย
แล้วรอบเอวเนี่ยก็ต้องห้อยแบบ ห้อยประหลัดขีก
โอ้โห
ห้อยเบี้ยแก้ห้อยอ่าตะกรุด
โอ้
อ่าซึ่ง
เครื่องรางเต็มตัวเลย
ก็เต็มตัวเลยแล้วก็
อ๋อ
ตะกรุดกับอ่าประหลัดขีกก็เป็นของผมผมก็เอาไปให้
โอ้
แกนสองกล้องกล้องน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะก็ผมก็ซื้อจีน่ามาแล้วก็เอาให้น้องอาอายไป
สายจีน่าโอ้ ครับ
แล้ววันที่เขามาเวิร์กช็อป ผมก็บอกว่าเนี่ยต้องท่านี้ได้ต้องดีดดีดแล้วเข้าตาให้ได้
อ๋อ
แต่จีน่ามันเหนียวไง
ใช่
ใช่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 
มันดีดยาก
มันดีดยาก
น้องอายฝึกจนมันโป๊ะแล้วเข้าตาได้
โอ้โห
อันนี้แบบว่าผ่านเลย
ครับ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวรอดูครับเขาแสดงดีมากครับเดิม
ครับ
นี่น่าน่าสนใจมาก
อ่ะยังไม่จบสักทีสุดท้าย
ครับ
ไอ
พระเอก casting เยอะมากเหมือนกันครับ
ครับ
พระเอกนี่พระเอกของเรื่องครับ casting ต้องเยอะมากๆเลย
พระเอกของเรื่อง พระเอกของเรื่องนี้เป็นเหมือนกับแทนคนดูครับว่า
ครับ อ่า
ว่าเราไม่สามว่าเราไม่รู้เรื่องพระ
ครับ
เขาพาคนดูเข้าไปสู่วงการพระ
อ๋อเขาคือคนที่ไม่รู้เรื่องพระเลย
พระเลย
แล้วก็ ดำเนินเรื่องเข้าไปอยู่ในวงการพระอ่า
บางคนน่ะที่ผมรู้จักอ่ะคือเราเราอยู่ในวงการพระเรารู้สึกว่าทุกคนเล่นพระหมดเลยแล้ววงการพระมันดังมากแต่มีเพียงบางคนที่ไม่รู้จักแม้แต่ว่าพระสมเด็จหน้าตาเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
โอ้
ยังมีอยู่ไอเด็กคนนี้เป็นตัวแทนของคนนั้นครับ
ครับ อ่า
ซึ่งอยู่ดีๆวันหนึ่งมันได้พระมากล่องหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็มีราคาแหละเพราะเก็บไว้ตามสไตล์เปิดมาอุ้ย
ครับ ครับ ครับ
ให้เฮียเซ้งดูเฮียเซ้งบอกว่าเฮ้ยมีสิทธิ์นะ
อ่า
แต่องค์เนี้ย ถ้ามันใช่อ่ะ
ครับ
มันไปกันใหญ่เลย
อ่าเป็นเรื่องเลยมั้ยเนี่ย
ตัวเปิดเรื่องครับก็ได้น้องเจ้านายจินเจตมารับบทครับ
อืม โอ้น้องเจ้านาย
ครับตอนแรกผมก็คิดว่าเจ้านายเนี่ยอยู่ในวงการมานานคิดว่าเคยเล่นภาพยนตร์เคยเล่นอะไรมาปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกครับ
ครับ
โอ้
โอ้ภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย
ยังไม่เคยเห็นเขาในการแสดง
งานแสดง ใช่ครับ
อ๋อ
ภาพยนตร์
ปกติเขาเป็นนักร้องแล้วก็งานแสดงของเขาจริงๆมีซีรีส์ฉลาดเกมโกง
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่ใช่ภาพยนตร์ครับ
ครับ
ก็ได้น้องเจ้านายมาคนนี้จะเป็นคนที่เล่นสำหรับผมใน acting ที่พิเศษครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับคนอื่นที่ที่เคยเจอมาบ่อยๆเนี่ยครับคนนี้จะพิเศษมากคนนี้จะต้อง
ครับ ครับ
เข้าใจกระบวนการความคิดของตัวละครจริงๆก่อนที่จะเล่นออกมา
อืม ก็ต้องบอกว่าโดยลุคโดยอะไรภาพลักษณ์ข้างนอกก็เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่จริงๆนะที่แบบดูแล้วจากภาพลักษณ์ภายนอกก็ดูเป็นตัวแทนของความที่ไม่รู้เรื่องพระได้จริงๆด้วย
ไม่รู้ครับ
ต้องใช้คำนี้เลยอืม
แล้วพอเดินเข้าไปในป่าอันเนี้ย
อืม
แล้วที่ป่าที่เราตีความว่าว่าวงการพระมันมีส่วนที่น่ากลัวแล้วมันก็มีส่วนดีนะมีส่วนมีส่วนดีจริงๆแต่ว่า
ครับ ครับ
ด้วยความที่องค์นี้มันสำคัญมากๆแล้วมันมีองค์เดียวอ่ะ
อืม
ครับ
อ่า
คราวนี้มันจะลำบากอ่ะ
มันจะวุ่นวายแล้วทีนี้เออ
มันวุ่นวาย มันมันอยู่ในตลาดแล้วอยู่ในมือคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ่ะ
ครับ อ่า
คราวนี้วุ่นวาย
อ่าก็จะได้เห็นในมิติต่างๆแล้วว่า พระองค์เนี้ย เป็นแกนในการดำเนินเรื่องแล้ว
ทำนะ
เออว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งเดี๋ยวต้องไปรอติดตามในหนังนี่แค่ฟังก็ น่าชมแล้วนะแล้ว
ร้านทุกคนในประเทศ
เออ
ผมแน่นอน
แล้ว
เอาเอาดิ
ผมมั่นใจเลยนะ
อย่างนั้นนะ
แล้วเอาจริงๆนะมันเหมือนภาพตะเกียแค่ story ขึ้นน่ะ
ครับ
เราทุกคนจะมาเล่นพระมันเริ่มจากความว่าไม่รู้มาก่อนแล้วพอมันสตาร์ทจากคำว่าไม่รู้แล้วมันมันเจอภาพตรงนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นภาพเก่าเราเหมือนมัน
ครับ
มันย้อนกลับขึ้นมานะว่าวันที่เราถือพระเอ้ยแล้วเราไม่รู้ว่าองค์เนี้ยมันเรียกอะไรมันชื่ออะไรมันเล่นเท่าไหร่มันราคาเท่าไหร่แล้วเราต้องไปเจออะไรบ้างโอ้โหวันนี้อันนี้ ผมว่า
ตอนนี้คงเคยเล่า
เฮ้ยผมว่าเคยเจอตัวผมเคยเจอ
เป็นความ เป็นความกลัว
เป็นความกลัว
เหมาลงแจกกันไปเลยครับกับกิจกรรมสุดพิเศษของพระเครื่องสุวรรณกรครับวันนี้กับภาพยนตร์ที่คนรักพระเครื่องทุกคนต้องดูครับ The Stone ครับพระแท้คนเก๊ครับ
ปากกูกูไม่ให้
เราพบกับผมนะครับเป้อารักษ์นะครับรับบทเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้ครับรับรองว่าคนที่ชอบพระเครื่องเนี่ยห้ามพลาดแน่นอนครับพี่ต้นมีกิจกรรมพิเศษมาบอกทุกคนครับ
โอ้โหกิจกรรมพิเศษวันนี้นะสำหรับ แฟนเพจพระเครื่องสุวรรณกรเลยแจกตั๋วหนังครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งครับหกสิบรางวัลครับรางวัลละสองที่นั่งครับแจกบนทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราครับทั้งสามแพลตฟอร์ม YouTube TikTok ครับแล้วก็ Facebook ครับแพลตฟอร์มละยี่สิบรางวัลครับ
กติกาง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในแพลตฟอร์มที่คุณเห็นนะครับผมแล้วก็ส่งคำตอบกันเข้ามาคำถามก็คือความทรงจำที่ดีที่สุดเกี่ยวกับพระเครื่องของคุณเนี่ยคืออะไรส่งเข้ามาครับผมและทีมงานพี่ต้นเนี่ยจะเลือกคำตอบที่เขาถูกใจที่สุดครับได้รับตั๋วหนังไปดูกันฟรีๆเลยครับ
โอ้โหแล้วก็ไลฟ์ประกาศผลรางวัลนะฮะในวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทางแฟนเพจพระเครื่องสุวรรณกรครับที่สำคัญครับงานนี้ไม่ใช่แค่ดูหนังครับเรายังมีกิจกรรมสุด exclusive ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าวันนี้นะจะได้พบกับศิลปินนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เป้อารักษ์นะครับพี่จ๋ายไททศมิตรนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับยังมีของรางวัลสุด exclusive ด้วย
ครับผม limited มากๆนะครับเป็นพระเครื่องที่เพิ่งปลุกเสกมานะครับที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับรุ่นภาพยนตร์
นี่ฮะ
The Stone นะครับผมแจกเป็นจำนวนจำกัดให้กับแฟนเพจพี่ต้นเท่านั้นครับผมแล้วก็ใครที่เล่นเกมเข้ามานะครับได้ตั๋วหนังนะครับเจอกันที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ห้าเมษายนนี้ครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับผมที่สยามพารากอนนะครับ
ต้องรีบแล้วนะฮะเพราะว่าของรางวัลมีจำนวนจำกัดครับ
ครับผม